โรคนี้เนี่ย AHS เนี่ยเป็นโรคกาฬโรคในม้า ซึ่งไม่เคยมีบันทึกในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะฮะตั้งแต่กรุงศรีอยุธยามาเลยเนี่ยถือว่าเป็นโรคอุบัติใหม่ในไทย แต่ว่าเป็นโรคเก่าในต่างประเทศในแอฟริกา ร้ายแรงมากประเทศไหนมีโรคนี้ระบาดเนี่ยอาจจะถูกแบนจากนานาชาติ ซึ่งตอนนี้ม้าไทยถูกแบนไปแล้ว จนกว่าจะควบคุมโรคนี้ได้อย่างน้อย สอง ปี โรคนี้เป็นโรคประจำถิ่นของม้าลายในแอฟริกา ม้าลายที่ติดเชื้อจะไม่เป็นโรค เพราะมีภูมิต้านทาน ภูมิต้านทานด้านนี้ม้าในประเทศไทยเนี่ยไม่มี เป็นเชื้อไวรัสที่มีแมลงดูดเลือดเป็นพาหะ ม้าไทยไม่เคยมีภูมิต้านทานเชื้อตัวนี้ เมื่อม้าได้รับเชื้อจากแมลงดูดเลือด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะตายภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ยังไม่มียารักษาแต่มีวัคซีนซึ่งต้องนำเข้าวัคซีนจากแอฟริกา แต่การฉีดวัคซีนนั้นมีความเสี่ยง เพราะเป็นวัคซีนชนิดเชื้อเป็น ม้าที่ฉีดวัคซีนแล้วต้องอยู่ในมุ้งอย่างน้อย ยี่สิบแปด วัน จนกว่าร่างกายจะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมา โรค African Horse Sickness เนี่ยเกิดจากไวรัส อาร์ เอ็น เอ ชนิดไม่มีเปลือกหุ้ม ครอบครัว Reoviridae genus Orbivirus เชื้อนี้ถูกยับยั้งได้ด้วยความร้อนมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาฟาเรนไฮต์ สารละลายฟอร์มาลีนนะฮะ B propiolactone อนุพันธ์ของ แอซิทิล ทีเลเนมีน หรือการฉายรังสีและการถูกทำลายได้ด้วยความเป็นกรดด่างที่ พี เอช น้อยกว่า หก หรือมากกว่า สิบสอง เท่านั้น คือพูดง่ายๆคือไวรัสเนี้ยมันทำลายยาก นอกจากนี้สามารถใช้น้ำยาฆ่าเชื้อที่มีฤทธิ์เป็นกรด เช่น สองเปอร์เซ็นต์ กรดอะซิดิก หรือกรดอะซิดิกในการฆ่าเชื้อโรคได้ สัตว์ที่ไวต่อการเกิดโรคก็คือม้า ลา ล่อม้าลาย อูฐ แล้วก็สุนัข โดยมักจะทำให้ม้าและล่อนั้นแสดงอาการป่วยรุนแรงและตาย ส่วนในลาและม้าลายนั้นจะแสดงอาการแบบไม่รุนแรง ทั้งนี้ไม่พบรายงานการติดต่อจากสัตว์สู่คน อันนี้เป็นข่าวดีนะฮะ ไม่มีรายงานการเกิดโรคนี้ในประเทศไทยมาก่อน และพบรายงานการเกิดโรคในทวีปแอฟริกาตะวันออกกลางประเทศอียิปต์ สเปน โปรตุเกส ในโมร็อกโก ปากีสถาน และก็อินเดีย มีการติดเชื้อในบางประเทศนะครับ อียิปต์ สเปน โปรตุเกส โมร็อกโก ปากีสถาน และอินเดีย สถานการณ์เรื่อง AHS เนี่ยมันบอกอะไรเรารู้ไหมฮะ มันบอกว่าหนึ่งมนุษย์ไม่ได้ห้ามให้ความมนุษย์รัฐบาลเนี่ยรัฐบาลไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องซึ่งสัตว์พันธุ์มนุษย์เนี่ยนะฮะโฮโมเซเปียนส์นั้นได้รับผลกระทบมากกว่าเรื่องที่สัตว์พันธุ์อื่นได้รับผลกระทบ นี่เป็นข้อที่หนึ่งแต่เรื่องนี้ผมไม่อยากตำหนิ เพราะว่านี่เป็นเรื่องปกติ เพราะนี้เป็นรัฐบาลของมนุษย์ในเชิงปรัชญาแต่เรื่องหนึ่งซึ่งทำให้เรานั่งคิดคืออะไรรู้ไหมฮะ โฮโมเซเปียนส์เนี่ยมนุษย์เนี่ยนะฮะเราอยู่มาในโลกนี้เนี่ยนะเป็นเป็นแสนแสนปีเนี่ย พอมีโรคระบาดที่เป็นระบาดระดับในแบบที่โอ้โห โดนแล้วตายเนี่ยรักษาไม่ได้เนี่ย คนก็ล้มป่วยตายเยอะ แต่ว่าวาระโรคระบาดในขนาดนั้นแบบในอดีตแบบที่เคยมีเนี่ย The Plague เนี่ย The Plague เนี่ยนะฮะ การแบบ มนุษย์มีปฏิกิริยาตอบโต้ที่แบบปิดบ้านปิดเมืองไหมมีปฏิกิริยาตอบโต้ที่วัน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 ดูโซเชียลมีเดียแล้วก็เอาแต่กลัวเอาแต่กลัวเอาแต่กลัวไหมแล้วก็มีรัฐบาลที่ฉวยโอกาสในการสร้างสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมารวบอำนาจมีความเป็นเผด็จการในการในการทำให้ประชาชนเดือดร้อนไหม ไม่มี ไม่มี ถ้าถ้าไวรัส ซาร์ส โคฟ ทู เนี่ย มันไม่ได้ระบาดในปี สองพันยี่สิบ นะฮะ แล้วถ้ามันระบาดในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หนึ่งเก้าหกศูนย์ นี่นะ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะ ในทุกวันนี้ไม่มี global shutdown แบบนี้ ปฏิกิริยา overreaction สะท้อนถึงบางสิ่งบางอย่างซึ่งเกี่ยวกับการสื่อสารและการกระจายข้อมูลในยุคนี้ และสะท้อนถึง ความอ่อนแอของ Group Think ของหลายๆรัฐบาลในยุคนี้ด้วย